สวัสดีค่ะ หมูออมสินนะคะ วันนี้ขอเสนอกรุ๊ปเลือดบอกนิสัยตอนเรื่องราวของความรัก กรุ๊ป A คุณเป็นคนขี้ขลาดไม่กล้าแสดงออกให้เขารู้ว่าคุณมีใจ ดังนั้นส่วนใหญ่จะไม่ค่อยสมหวังในความรักอย่างรวดเร็ว เพราะมักต้องใช้เวลาพอสมควรในการตัดสินใจ กรุ๊ป B หากคุณสนใจใครแล้วจะหาวิธีเชื่อมสัมพันธ์กับเขาอย่างรวดเร็ว แต่บางครั้งไม่คำนึงถึงสภาพการที่ทำให้ดูภาพพจน์ไม่ดีในสายตาคนอื่นกับคุณเอง กรุ๊ป เอ บี คุณมักให้เขาเป็นฝ่ายเข้ามาหาคุณมากกว่า จึงดูว่ามีผู้ชายมาตามตื้อขอความรักจากคุณมากมาย กรุ๊ป โอ คุณเป็นคนมีนิสัยตรงไปตรงมารักแล้วก็แสดงออกอย่างเปิดเผย เชื่อมสัมพันธ์กับเขาทันที ความรักที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว บางครั้งก็ต้องคำนึงถึงเขาว่าเขาคิดแบบคุณหรือเปล่า